ครับนี่สวัสดีครับวันนี้เรามาเยี่ยมสวนคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับเนี่ย
คุณลุงชูศักดิ์ครับ
คุณลุงชูศักดิ์เนาะ
ครับ
อ่าและคุณป้า
คุณป้าสำลี
ป้าสำลี
คุณป้าสำลีอยู่อยู่อยู่ที่ที่ตั้งที่ไหนฮะที่นี่
อ่าอยู่อยู่บ้านนา อยู่บ้านนาเหนือหมู่ที่สิบแปด
บ้าน ครับ
ครับ
อำเภอ
อำเภอทะลักจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ
ครับแล้วตอนนี้ทุเรียนอายุเท่าไหร่
อ่าห้าปีครับห้าปีพอดีห้าปี
ห้าปีห้าปีอ๋อ
ห้าปีเต็มเลย
ครับเต็มแล้ว
ห้าปีเต็มเลยเนาะ
ครับครับ
แล้วลูก ลูกปีนี้จะเป็นไงบ้าง
อ่าลูกตอนนี้ก็ปล่อยทำคือปล่อยธรรมชาติไปก่อน
อ๋อยังยังไม่ได้ตั้งใจที่จะจะทำลูกเนาะ
เพราะ ยังไม่ได้ใจจะทำครับยังเลยไอ้ที่มันที่เห็นก็แล้วแต่มันจะเป็นนะเพราะว่าถือว่ามันสมบูรณ์จริงๆนะต้นมันจึงได้แค่นี้ครับ
อ๋อ อ๋อ ครับครับอ๋อจริงอืม
ครับ
นี่แหละครับ ก็ กี่ปีแล้วอายุ
ห้าปี
ห้าปี
ห้าปีเต็มพอดีนี่เดือนนี้เดือนมิถุนาเนี่ยแหละ
ห้าปีเต็ม อ๋อห้าปีเต็มเลย
ครับ
นะ ปีหน้า เนาะ
ปีหน้า
ปีหน้าที่ที่เขาจะมีผลผลิตใหม่
ผลผลิต
ครับ
งั้นเรามาบำรุงด้วยตัว RD สองห้าห้าหนึ่งนี่นะ
ครับ ครับ
ผมผมการันตีว่า จะเก็บไปหวัดไม่ไหว
ครับครับ <laughs> นั่นแหละ
<laughs> เพราะต้นเขาจะบำรุงต้นบำรุง
ครับ
บำรุงใบบำรุงให้ต้นให้สมบูรณ์พร้อมที่จะมีลูก
ครับ พอจะมีลูก
อ่าพร้อมที่จะติดลูกนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นต้นละโอเคเลยปีหน้าเดี๋ยวโห
ครับใช่ ครับ
ปีนี้ได้ได้ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยปีนี้
อ่าประมาณร้อยกว่าลูกมั้ง
ร้อยกว่าลูกเนาะปีนี้ร้อยกว่าลูกนะเอาบันทึกไว้
ครับ ครับร้อยกว่าลูก
อ่าบันทึกไว้ประมาณร้อยกว่าลูก <laughs> เดี๋ยวปี
ครับครับ ครับ ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยนี่แหละ
อ่าปีหน้ามีมีกี่ต้นเท่านี้ทั้งหมด
อ่าร้อยสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบต้นกี่กี่ไร่ฮะเอ่ย
ครับ สิบไร่
สิบไร่โอ้สองร้อยแปดสิบต้น
ครับ ครับเพราะว่ามันปลูกมันมันปลูก
สิบไร่
มัน
มันปลูกคือมันเราไม่ได้ปลูกแปดคูณแปดมันมี
แปดคูณเจ็ดแปดคูณหกก็มี
ครับ
หกคูณหกเจ็ด
แปดคูณแปดก็
อ๋อ
คูณเจ็ด
มีแล้ว
ครับอ่า
อะไรคือไม่
แต่
แล้วแล้วแล้วแต่ดูว่าเหมาะเหมาะสม
ได้วัด แล้วแต่จังหวะเดินอ่า
<laughs> แล้วแต่เหมาะสมเนาะ
เก้าเก้าแล้วก็ขุดหลุมเลย ครับปลูกง่ายปลูกปลูกสองวันเสร็จนะนี่ปลูกสองวันเสร็จ
ครับ ครับแต่ดินแต่ดินที่นี่น่าปลูกทุเรียนมากเลยครับครับดินเหมาะเหมาะ
ครับครับ ครับ ดินดินเหมาะกับทุเรียน
ครับเหมาะกับทุเรียนมาก
แล้วก็รักษาง่าย
ครับ
ครับ
นี่แหละ
ส่วนมากผมจะใช้ใช้ไม่ไม่ใช่เน้นกับอินทรีย์หรอก
ครับ
ว่าใช้ไอ้เคมีหรอกผมจะใช้
ครับ ใช้อินทรีย์
อินทรีย์อินทรีย์เป็นหลัก
อ่าใช้อินทรีย์เน้นเน้นอินทรีย์เป็นหลักเนาะ
ครับอินทรีย์เป็นหลัก
ก็พอดีแล้วว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นฮอร์โมน
ครับ ครับ
เป็นโปรตีน
ครับ
สำหรับบำรุง ต้นบำรุงพืชโดยเฉพาะเลย
อย่างอย่างอย่างผมใช้ปุ๋ยนี่
ครับ
เคมีก็ไม่เกินสองกระสอบ
ครับ
หมดทั้งไร่ทั้งสวนนะสองกระสอบก็ประมาณร้อยกิโลใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่าประมาณจัก ต้นละสามสี่ขีดเนี่ยแหละ
อ่านั่นนั่นโอเคได้ได้
ครับครับส่วนมากผมจะเน้น
ได้ใช่
อินทรีย์
ครับครับเราก็ใช้บ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับนิดๆหน่อย
ครับตัวแต่ตัวนี้ใช้ ใช้ ใช้ใช้นั่นนั่นไม่เป็นไรแต่ว่าตัวนี้จะช่วยเสริม
ครับ อันนี้ใช้ใช้ใช้ปุ๋ยมาประมาณสักเกือบสามเดือนแล้วนี่ยังไม่ได้ใช้เลย
จะช่วยเสริม อ่า อ่า
ก็ชะลอไปอีกกว่าจะฝน
ครับ
ชุมนั่นแหละ
อ๋อ
จะจะลงปุ๋ยอีกครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
แต่ เอาเอาตัว อาร์ ดี นี่เนาะครับแล้วฉีดฉีดฉีดพ่นไปเลยบำรุงเลย
อ่ะครับอาดีนี่แหละ ใช่ครับบำรุงครับ
พอพอตัวนี้พอฉีดไปปุ๊บฝนตกปั๊บเลยไม่ไม่เป็นไรเพราะเขาทำงานภายในยี่สิบวินาทีเขาจะซึมเข้าเข้าต้นเข้าใบ
ครับ ครับ
หมดเลย
ครับครับ
นะครับเนี่ยตัวนี้มันเป็นงานวิจัยของดร.กร สุขเกษมอันนี้เป็นเป็นมันมีกรมวิชาการเกษตรเขารับรอง อ่าของมหาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อครับครับ
ครับครับเขารับรองผลอันนี้นะ
ครับ
อ่ารับรองว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ มันดีสำหรับพืชสำหรับตัวเราด้วย
ครับ
<laughs> สิ่งแวดล้อมด้วย
อ่า
เรา
<laughs> นั่นแหละ
ส่วนมากผมจะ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 ไม่ค่อยใช้ ยา
พวก
แรงหรอก
อ่าครับดีดีดีแล้วครับครับครับดีแล้วครับ
ก็พยายามพยายามส่วนมากผมใช้น้ำลมควันนะ
อ่าอ๋อ
น้ำลมควันมาผสมฉีด
อ๋ออ๋อผสมครับครับครับ
แบบสารไล่แมลง
อ่าครับได้ก็ไม่เป็นไรใช้ใช้แล้ว
ครับ
ตัวนั้นก็ด้วยแล้วก็เราก็ใช้ตัวนี้เสริมเข้าไป
ครับ ครับผมครับ
เสริมเข้าไปนั่นแหละ
ครับใช่
นั่นแหละอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบมันจะใหญ่แล้วก็
ครับ
จะเป็นมัน
ใบ
เขียว
<coughs> ใช่ใบมันก็อยู่ในสภาพนี้เพราะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ย
นะ นะ ครับเขียวใช่ใช่ถูกต้องเลย
เคมีอะไรมากมายครับ
ครับครับถูกต้องละ
ใบมันก็ได้แค่นี้แหละใบ
ครับครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าช่วงช่วงถ้ามีมีมีลูกมีลูกไปแล้วเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใบหนา ครับมีลูกแล้ว
เราเราเราก็
ลูกลูกลูกน่าจะโตแล้วลูกใหญ่แล้ว
ครับครับ เนี่ยถ้าถ้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะ
ที่แรกครับ ครับ
ถ้าช่วงช่วงมีดอกมีลูกปุ๊บเนี่ยเราเราฉีด เนี่ยลูก
เจ็ดลูกเลย
จะไม่มีตัว
ครับ ไม่มี
จะไม่มีตัวแมลงหรือว่าตัวเพี้ยพวกอะไรเนี่ยที่ที่สำหรับก่อให้ให้ลูกไอ้ดำ
อ๋อ ครับครับ
จะไม่มีเลย
ครับ
แล้วก็ฟูเขาจะเต็ม อ่าเขาจะเต็มภู
ไอ้ที่
นะ
ไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะไม่ได้ใช้สารเคมีนะไม่ได้เออ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ ครับ
นั่นแหละก็เลยปล่อย
ตัว ตัวนี้นะมันจะช่วยป้องกัน
ครับผม
นะไอ้พวกโรครากเน่าโคนเน่าไอ้พวก ไวท็อปอะไรทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีเลย
อย่าง อย่างอย่างลูกนี้เนี่ยดูสิมันก็สวยนะ
ครับ ก็สวยอยู่
ครับ
ครับครับแต่ว่าถ้า ถ้าถ้าใช้ตัวนี้นะโอ้เดี๋ยวจะสวยยิ่งกว่านี้
ครับครับครับ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกพวกนี้พวกเนี่ยจะไม่มีเลยจะไม่มีมารบกวนเลย
เออ ครับ
ภูภูเขาจะเต็ม
ครับ
ลูกจะสวย นะฮะนี่นี่แหละ อันนี้เรามาแนะนำกันเนาะ
ครับผมครับครับ
แนะนำกัน
ยังไม่ใช้จริงจังว่ะ
<laughs> เออยังยังไม่ได้ใช้นะ
รอ ยังไม่ได้ใช้จริงจังเหรอ
<laughs> เออนั่นแหละ
เปิดเปิดใจใจจริงจังเลยบาดนี้
เออเอาจริงๆแล้ววันนี้
<laughs> เอาดาปีนี้เอาจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวมาดูผลปีหน้าเดี๋ยวผมจะตามมาเรื่อยๆแหละ
จ้า
ครับ
ผมจะตามมาติดต่อ
ครับ
มามาถ่ายกันนะ
ครับ
ติดตามผล เอ่อหลังจากใช้
วันนี้เขาให้ไปโน่นไปที่ บ้านซัมบันไดบ่เขาโทรไปผมไม่ไปหรอกวันนี้ผม
ครับ
เขาให้ผมไปทางโน้นแหละ
อ๋อ ครับ
ผมเลยว่าโอ้ยขี้เกียจไป
<laughs> นี่ครับ
ครับ เดี๋ยวจะตัดทิ้งไปเลยแล้วเนี่ยเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์
อ่านี่เนี่ยนี่ตัดทิ้งเลยเลยตัดทิ้งแล้วก็เอาออกไปทิ้งเราทิ้งไกลๆแล้วเพราะเรามันมันมีนั่นอยู่
ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย
ครับ ครับ
ไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ฮะ
เอาไปนะ
อืม ก็เดี๋ยวก็เราก็มาเนี่ยเนี่ยเรามากันแนะนำกัน
คงไม่ได้ตั้งใจเอาเนาะมัน
ครับมา
อืม
นี่นี่ที่ที่มันที่มันเป็น
ฝน รดน้ำไปเรื่อยๆแล้วมันเหลืออะไรแต้มจะเหลือ
ที่มันเป็น
ครับ
เห็นลูกไม่สวย
<laughs> อ่า
มันมีสามสี่ต้นนี้เป็นลูก
อ๋อตอนปีปีนี้ไม่แค่สามสี่ต้นเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยว เรา
ปีหน้าเดี๋ยว
มาอ่ามามาเดี๋ยวเต็มที่นะ <laughs> เปิดเปิดใจใช้แล้วผมรับรองเลย
เต็มที่เต็มที่ จะเต็มที่ ครับ
แล้วว่า ปีนี้สามสามสี่ต้น ปีหน้านี่พรึบ <laughs> เพราะว่าผมดูต้นแล้วมันมันพร้อมพร้อมที่จะมีลูกละ
ครับ พร้อม ครับครับ
พร้อมที่จะมีลูกนะพอนั้นเสร็จเนี่ย พอช่วงช่วงฤดูใกล้นั่นนะเราก็บำรุงเลยเนี่ยฉีดฉีดใต้ใต้
ครับ
ฉีดใต้ใต้โคนต้นใต้ใต้พุ่มนี่แหละฉีดใต้พุ่มใต้กิ่ง
ใต้พุ่มนะฉีดใต้พุ่ม ครับ
ครับเดี๋ยวดอกเขาเนี่ยโอ้โห
<laughs>
<laughs> มันมียันไปถึงปลายเลยนะดอกมันเนี่ย
อ๋อ
เออนี่แหละพอนั้นเสร็จปุ๊บพอเราจะเอานั่นเสร็จเราก็ค่อยๆแต่งแต่งเอาเราจะเอาลูกสักที
ครับ ก็จะใช้ยาตัวนี้แหละ
ครับครับ
ใช้ยาตัวนี้แหละ
ครับ
เพราะว่าตั้งใจจะเอาปีหน้ามันได้
จะเรา เออเอาให้ได้เต็มที่เลยนี่
เอออย่างน้อยก็
อ่าอย่างน้อยๆเราเห็นเนี่ยผมเห็นสวนแล้วปีหน้าเผลอๆหยิบเงินล้านแล้วเนี่ย
เออได้ ก็นั่นแหละความตั้งใจอย่างนั้น
<laughs> หยิบเงินล้านโธ่
ความตั้งใจนั่นแหละ
ปีหน้า ครับหยิบเงินล้านเลย
สองร้อยเจ็ดสิบต้นยังเหลือหก
สองร้อยเจ็ดสิบต้นนี่โอ้ยสบายสบายเลย
ต้นไหม
ครับ
เออ โอ้ครับนี่
ลูกมันก็ไอ้ต้นมันก็สม่ำเสมอไป
ต้นต้นสม่ำเสมอสวยสวยใช่เนี่ย นี่แหละครับ
มันมีต้นต้นนี้ต้นนี่อันนี้ลูกมีกี่ลูกกัน
อ่าต้นนี้ก็มีลูกอยู่
ครับ
ครับ
มีต้นนี้นี่
อืม อ๋อต้นนี้ก็หลายลูกอยู่
เออ
ครับ อ่า
นี่แหละ ประมาณที่มันเป็นลูกนะประมาณเจ็ดแปดสิบลูก
อ่า ครับอ๋อนี่
ที่มันเป็นเจ็ดแปดสิบลูกที่มันมัน
ครับ
มันหล่นนั่นนี่ถูกฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้า ถ้าใช้ตัวนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวจะสังเกตเดี๋ยวได้ขั้ว ขั้วเขาจะใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ขั้วเขาจะใหญ่กว่านี้แล้วก็มันจะเหนียวกว่า
ครับ อืม
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เราจะลูกเราพอ
สิบกว่าลูกมั้งสิบแปดมั้งนี่
อ่าเพราะว่า ลูกลูกเขา ไอ้ขั้วขั้วเขาจะเหนียว
อืม
ขั้วจะเหนียวไม่ร่วงง่าย
ที่มันติดมันติดเป็นลูกลูกเบี้ยวๆนะไอ้ลูกสวยๆมัน
เออ อ่าเพราะว่าเพราะว่าขั้วขั้วเขา
สลัดออกหมด
ยา
มัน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 เปราะ
เราไม่ได้เราไม่ได้ใช้เต็มที่
เออเออมันมันได้ใช้ตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
ใส่อยุมันไม่ได้ใส่เต็มที่ขนาดนั้น
ไม่ได้เต็มที่
อืม
แม่นบ่ล่ะมัน
เออเขาใส่แบบ บางๆเล่นแบบ ยิ้มยิ้มย้อมย้อมล่องเบิง
โอ้ยหนอนเนาะ
อ่าครับนี่แหละ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าตั้งหลักเนาะเดี๋ยวตั้งหลักกันใหม่ดู
ครับ ปีหน้าตั้งหลักใหม่
เพราะว่าขั้วขั้วในขั้วเขาเล็ก ถ้าถ้าใช้ถ้าใช้ตัวนี้นะขั้วเขาจะใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่จะใหญ่และขั้วจะยาว
กี่สายพันธุ์แล้วนี่พ่อ
ฮะ
มีกี่สายพันธุ์
มี
หมอนทอง
มีพันเดียว
หมอนทองทั้งหมดเลยอ๋อปลูกหมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ
พนพนทองทั้งหมดเลย
โอ้ เมื่อ
แต่หมอนทองเนี่ยมัน
หมอนทองนี่เขาเป็นเป็นที่นิยม
ครับ
ที่นิยมและราคาไม่มีตก <laughs> เนี่ย
มันมีต้นเล็กต้นนั้นไอ้นี่มีสามสี่ลูก
ครับ
ต้นต้นปลูกคู่
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้อันนี้ก็มีมีมีดอกมีลูกเยอะได้แต่มันไม่จับ
ครับ แต่ไม่จับใช่ไหมอ่า
ไม่จับ
ดอกร่วงหมด ครับ อืม ก็มีอยู่ ก็มีอยู่ติดบ้าง นิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่มี ตัวนี้ไม่มีเลย
อืม เอาเดี๋ยวมาตั้งหลัก <laughs> ตั้งหลักนะมาใช้ มาใช้ มาเปิดใช้ RD สองห้าห้าหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
ห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อ่า รับรอง ผมรับรองผล รับประกันด้วย เออ แล้วใช้แล้วก็สบายใจด้วย
ครับ
<laughs> ยิ่งใช้แล้วยิ่งหล่อยิ่งสวยนะ เพราะว่าเขาบำรุงบำรุงผิวเราด้วยนะ
อ่า ใช่
เพราะมันเขาเขาสกัดจากผึ้ง
ครับ
เออ นั่นแหละ <laughs>
อืม หาใช้เต็มที่ปีหน้า
ครับครับครับเนี่ย
ต้นมันเสมอกันดีเนาะต้นเสมอ
โอ้ ต้นเสมอมากสวยมาก โอเคเลยเขาเขาพร้อมเลยเนี่ยพร้อมพร้อม
สองร้อยเจ็ดสิบต้นนี้ยังเบิดทุกต้นเลย
อืม
ครับ
อืม
จังสีเลย ในสวนไปสีเลย
อืม เหมือนกันหมดเลยโอ้
มันก็เป็นน้องปีหนึ่งก็มีมีไม่กี่ต้นแซม
อ่า อันอันนี้อัน
อ๋อ
เนาะอ่า
นี้น่าจะเป็นนิดหนึ่งนะ
อ่า
ช้านิดหนึ่งเพราะเอามาซ่อมนะ
ครับ อ๋อ ต้นซ่อมอืม
ต้นซ่อม ซ่อมเพราะว่าดูแล้วมันไม่ผ่านก็เอามาซ่อมรีบซ่อมเลย
ครับครับอ๋อ
ครับ
แล้วต้นเนี้ย
อันนั้นอันนั้นปลูกคู่ อันนั้น
อ๋อต้นคู่อ่าว่าไปดูอ่าไปดูไปดูต้นคู่หน่อย
ต้นคู่แต่มีลูกอยู่
ท่านครูดูซิค่ะ
เป็น
ต้น
ตาม
เป็นเป็น
คู่
ติดกัน
ครู
<laughs>
เราต้องไอเป็นครูก่อนเพื่อนนะเพื่อน
โอ้ เออ
ลองลองลอง
ก็ดีดีให้ได้ดีได้เป็นครู <laughs> ได้เป็นครูแล้วทดลองได้อ่า
ครับ โอ้ยผมมาปลูกไม่มีคนว่าจะได้ทำขนาดนี้หรอก
<laughs> เหรอ
ไม่มีใครว่าหรอกผมมา
อ๋อ นี่
แต่ก็สู้จริงๆอ่ะทำสวน
ครับครับครับนี่ เนี่ยอ๋อนี่เขามีลูกแล้วแต่
เออเป็นสอบ
ตอนนี้กี่ลูกหกเจ็ดลูกนะเออก็โอเค
นี่หมอนทองตัวนี้เนี่ยเป็นลูกยาว
ครับ เนี่ย
โอ้
ถ้า
ทางรถแจ๊ก
ถ้านั้นเนี่ยเนี่ยขั้วขั้วเขาจะใหญ่
เนาะ
แน่
นะป้า เนี่ยถ้าใช้อาดีแล้วขั้วเขาจะใหญ่จะหนา
อืม
นซุนบอลกัน
จะเหนียว แล้วลูกลูกเขาก็จะใหญ่
แบบว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนี่
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองใช้ดูลองใช้ดู
ติดอยู่ก็เยอะใส่ไอ้ใส่แต่ปุ๋ยตั้งตั้งนานเลยตั้งแต่ลูกเล็กๆไอ้
<laughs> ครับครับ เออ
ลูกเท่าเท่า
ไม่หนุ่มล้อเนี่ยบริเวณนี้ให้หาคุ้มที่หน้าบอ
แขนมั้ง
ครับ
เออ
แต่ว่าใช้ RD สองห้าห้าหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เต็ม
ยังไม่ได้
ยัง
ยัง
เต็ม
ยังครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ละเอาเต็มที่ละ
ไม่ได้เต็มร้อย วันนี้อยากดูก่อน
<laughs> อ่าวันนี้มาดูก่อน โอเค
งานเริ่มนี่งานตัวเนาะ บันไดบันไดชนะเลย ไอ้ต้นนี้เท่ากับเหมือนอายุแปดปีสิบปีเลย มันมีมันมีสองต้นบริเวณนั้นนะต้นใหญ่นะ
โอ้ อืม โอ้โห
เออ
โหนะ
อลังการแห่ง
ห้าปี ห้า
อันนี้กี่ปี
ห้าปีเหมือนกัน
ห้าปีนะโอ้โหสูงใหญ่ขนาดนี้เลย
เออ
ก็ปลูกพร้อมกันหมด
โอ้
ปลูกพร้อมกันหมดเลย
ปลูกพร้อมกันหมดเลย
ครับ
โอ
ผมป้ลูกสองสามวันเองปลูกเสร็จ
ครับ
แบกจอบขุดเลย
อ๋อ โอ้โหต้นสูงใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ครับ
แสดงว่าดินที่นี่ดีมากเลย
สมบูรณ์
สมบูรณ์เหมาะเหมาะที่จะปลูกทุเรียนมาก
ดูขนาดเสาแรงสูงมันจะถึงแล้วเสาแรงสูงตรงนั้นตรงนั้นต้องตัด
อ๋อโอ้โห
ต้นทิ้งไหนต้องตัดออก
อ่าตัดยอดหน่อย
ต้องต้องตัดออกไม่ตัดไม่ได้หรอก
ครับครับต้องตัดยอดมันหน่อย
ปีหน้าสองปีมันโอ้ ไอ้ตรงนี้แหละมันจะสูงเนี่ยมันจะเป็น มันจะขึ้น
อ๋อเขาเขาคล้ายๆไงเขาอยู่ใกล้ต้นยางไงเขาก็เขาแข่ง
ใช่ใช่ เออ
แข่งกับต้นยาง
มันเป็นกับต้นยาง
อ่า
เป็นจริง
เขาแข่งความสูงกัน
อันนี้มันก็เออมีมีลูก
อ๋อ
มีตรงนั้น
อ๋อตรงนี้ก็มี
มี เออ
ทำมันได้ก็ล้านสิเนาะ
อืม
ปีนี้ปล่อยธรรมชาติก่อน
เออปีนี้ธรรมชาติ
เออ
เออปีนี้ธรรมชาติก่อนเอานอนนี้อันนี้ที่ปล่อยไว้เพื่อศึกษาเนาะเนี่ย
ครับ
เพื่อศึกษาว่าเออเรามีมี
แม่ก็เป็นแม่อะไรมัน
โอ
อ้าวระดับคนนี้ลูกเนี่ยมันเน่า
้ อืม
นี่อ่ะเรื่องใหญ่เนี่ยก็จะก้าวอะไรอยู่ติ้งเลย
อืม
มันมีบริษัททันใจมั้งมา มาเมื่อวาน
ว่า อ๋อ
แต่ผมก็ไม่อะไรหรอกผมก็บอกว่าไปดูเอาเลย
<laughs> อ๋อ ครับนี่
แกก็ไม่เชื่อว่าห้าปีนะผมว่าผมปลูกหกศูนย์เดือนมิถุนายนนี่
<laughs> โอ้ อ๋อหกศูนย์มีโอ้ครบห้าปีพอดีเนาะ
ครับครบพอดี
ครับโอ้ต้นสมบูรณ์มากเลย นี่ครับ
ส่วนใหญ่มาก
อืมต้นใหญ่ พร้อมเนี่ยเนี่ยพร้อมพร้อมที่จะมีลูกเต็มที่แล้ว
เสริมใบอ่อนให้มันให้มันเป็นใบหนา
แปลง เลือกที่บริเวณนี้นะเลือกที่หนาวที่นี่ ไปทางชิด
พร้อมกันแหละมันเป็นเพราะมันเป็น
ต้องเร่ง ต้องเอาฮอร์โมนนี่แหละ
เอาละ
ไอเป็นกับดินมั่ง
เร่งเลย
ครับ
ตรงนี้มันโป่งยอดใหม่มา
เร่งให้เร่งให้ใบแก่
ครับ
พร้อมๆกัน
ครับ
มันอุณหภูมิมัน
ช่วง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 ที่เขาจะเอาดอกเขาก็ต้องงดงดน้ำงดน้ำ
ใช่ ครับ
ให้ให้เขาทรมานสักนิดนึง
อืมอ๋อมัน
สัก อ่าทรมานเสร็จปุ๊บ
ทรมาน
สักสิบวัน งดสักสิบวัน พอนั้นเสร็จ อัดน้ำเลย
พืช ครับ
อัดน้ำเลยกันตัวนี้ฉีด
ฉีดเลยเนาะ
พรุบเลยคันนี้
ครับ
นี่ พรุบเลย รับรองโอ้โหแต่ลูก
ประมาณ ทิ้งน้ำไว้สิบวัน
ครับครับ
ไอเพราะว่า
แล้วก็รดน้ำ
ต้นมันถึงต้นขนาดนี้
รดน้ำเลย รดน้ำอาบน้ำเต็มที่เลย
แต่ช่วงนี้
ก็ว่าลูกจะโตลูกจะโตเสมอนะ
ช่วงนี้เราก็จะบำรุงให้เต็มให้เต็ม
ใช่
พอมีคนมาบอกว่าลูก
เต็มที่ก่อนเนาะ
ครับ
จะเสมอจริงๆมันว่าเพราะมันได้ดอกได้ใบได้ต้นแล้ว
ครับครับ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าใช้ตัวนี้รับรองลูกจะ
ครับ
พอจะเสมอกันทั้งต้นเลยแล้วลูกจะสวยจะกลม
พอ ครับครับ
แล้วพลูพลูเขาเนี่ย
ผู้ใหญ่
พลูใหญ่
ครับ
พลูใหญ่แล้วเปลือกจะบาง
เออ
เปลือกไม่เปลือกไม่หนาเปลือกบาง เปลือกจะบาง
ดูมันมันมันนี่มันมี จาก
ครับ
เนาะ
ครับนี่แหละ
ทีแรกว่าจะไปดูของเขาไปดูในสวนอื่น เขาให้ผมตัดตัดผมก็ว่ามันเป็นลูกนะตรงนี้มันก็มีอยู่ไหนนี่
อ่า
ไอ้กิ่งนี่เนาะกิ่งกิ่งซอยนี่
ครับ ครับ
เออ แต่มันมีลูกเยอะแต่มันหล่นหมดนี่เห็นหมดนี่
อ่านั่นแหละ
เป็นไรละ
<laughs> เนี่ย
ลองผิดลองถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใหม่
เดี๋ยวลองนี่ละ
อ่าเดี๋ยวว่าใช้ อาร์ดี
อ่า
เดี๋ยวใช้ อาร์ ดี เนี่ยนะ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะติดตามมา
ไม่ทิ้งแต่ติดตาม
ครับ
เรื่อยๆแหละ
ไม่เป็นไรเป็นไรขอบคุณมากๆล่วงหน้าเลย
วันแล้วต้องปรึกษาหารือกันด้วย ครับเดี๋ยวจะได้
ยิ่งยิ่งดี
ครับ เดี๋ยวจะได้
ครับเพราะได้จะประสานงานเพราะได้ศึกษาไปด้วย
ครับครับผมผมมีเวลาปุ๊บผมก็จะมาจะมาเยี่ยมกันตลอด
ครับ แต่เรื่องแต่เรื่องทำให้มันสวยนั่นผมทำได้อยู่
อ่า
เพราะว่าผมจะ
อ่ะพูดถึงสวยนะใบโอเคสวยลำต้นสวยลำต้นก็โอเค
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาบำรุงนะบำรุงให้ให้ดี
ครับเพราะว่า
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
มันเป็นถ้าเป็นนี่ดินมัน
อ่า
ดินร่วนนะดิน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 ไม่แข็ง
อ่าใช่ใช่ใช่ดินดีดินดีครับนี่แหละ
ครับ ดินดิน
เนี่ยเนี่ยทุเหมาะกับการปลูกทุเรียนมากเลย
ถ้าถ้าเราเล่นแบบเคมีมันจะมันจะเป็นกระด้างนะ
ใช่ใช่ถ้าเคมีแล้วกระด้างเลยแข็งเลยแข็งเลย
มันกระด้างเลย อันนี้เป็นฟุยๆนะนี่
ครับครับ
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลย
ครับ
นี่แหละถูกต้องแล้ว
ผมเห็นบางบางสวนเนี่ย โอ้ แน่นปึกเลย
เออ
เออ
<laughs> นี่อย่างเงี้ยถูกต้องเลยเนี่ยเหมาะมากเหมาะมาก
ครับ
อืม อ่า
เพราะว่ามันได้
ครับ
โตโตจริงๆแหละนี่
ครับครับสวยสวยสวย
ครับ
ถ้าถ้าเคมีมากๆก็ต้นต้นเขาออกจะเขียว
เดินเดินเดิน ครับอันนี้
ครับ อ่า
อันนี้ซ่อมได้นี่
อ๋อนี่ซ่อมอย่างนั้นเลย
นี่ซ่อมได้นี่มันเป็นบริเวณนี้แหละ
ครับครับ
ยังไงมันก็เป็นยังไงวะเลยซ่อมสองสองต้น
<laughs>
ตรงนี้มันก็ต้น
เลย
ครับ
กล้วยด้วยแต่ก่อนมันมีต้นกล้วย
เออ มันเป็นต้นอะไรนะดู
แค่ต้นกล้วย
แบบเจ๊
แค่กล้วย
ก็เลยมาซ่อมเอาซ่อมเป็นต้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 น
อ่ะ เออ
อันนี้ก็ เออ ตาเล่นกันเราวันเดียวประกาศไปเรื่องเรื่องเรื่อง
<laughs> อ่าเดี๋ยวลุงช้าเดินช้าๆนิดนึงรอกล้อง
อ๋อรอกล้องเหรอ มาเลยมา
<laughs>
ครับ
อ่านี่ แต่แต่ต้นสวยมาก
ครับ
โอเคยอมรับเลยสวยสวยสวย
สวยมากเลย
พร้อมนี่เนี่ยเขาพร้อมที่จะมีลูก
ครับ
พร้อมที่จะมีลูก
แต่ว่าสิงหานี่เขาให้เตรียมก็จะให้เตรียมยังไง
นะฮะนี่เราเราฉีดฉีดของเราฉีดฉีดอาร์ดีเนี่ยแหละฮะฉีดตัวนี้แหละฮะ
นี่แหละ เออ
ฉีดไปเรื่อยๆมันคือมันพร้อมเลยพร้อมทุกอย่างเลย
ใช่ใช่
พร้อมที่พอต้นมันจะสมบูรณ์
ทุกอย่างให้เป็นใบเข้ม
ครับ
ใบหนาเนาะ
ครับ
ครับ
คือคือแดดส่องมาปุ๊บเนี่ยให้ให้มันสะท้อนแสงเลย
เออเออเออ
นี่แหละถือถือถือว่าต้นสมบูรณ์
นี่ละใช่ใช่ใช่
ครับ
ใบ
นั่นแหละเขาเขา
ถ้าถูกแดดปั๊บ
ใบเงามันก็สะท้อน
มัน
อ่า
แสง
จะเป็นสีเหลื่อมๆมันจะเป็นสี
นั่นแหละนั่นแหละมันจะออกมันเลยนั่นแหละมันจะออกมันเลย
สะท้อนนะ เออใช่ออกมันใช่ใช่
ครับนั่นแหละ
มันก็แล้วมันก็สะท้อนแสง
อันนี้ มันมันจะมันจะ ดูแล้วมันจะ มันเข้มนะใช่ไหมมัน
หยาบหยาบ
เข้ม
จะเข้ม
เข้มแต่แต่มันยังไม่ค่อยมัน
แต่มันไม่มีแสงมัน
ครับไม่ค่อยมัน
ครับ
ไม่มัน
ครับ
ยังไม่ค่อยมัน เนี่ย
เออใช่
ใช่
นะครับ
นี่ถ้าได้ถ้าได้อย่างนี้นี่
อ่าอ่าถ้าเข้มอย่างนั้นแล้วแล้วก็มันเลยนะ
อ่าได้อย่างนี้นี่อ่าใช่
อ่าถ้าอย่างนั้นแล้วเข้มแล้วก็มันเลยนะ
ครับ
นั่นแหละเราเรียกว่าต้นสมบูรณ์
ครับ
ครับนั่นแหละเขาพร้อมยิ่งพร้อมมากเลย
เออ
ครับเนี่ยเราฉีดฉีดเราฉีดตัวนี้ใบจะมัน
ครับ ครับ
คือมองมองไปปุ๊บรู้เลยว่าเขาแดดแดดส่องมานี่ เป็นมันวาวเลย
อ่า
นั่นแหละต้นต้นสมบูรณ์ต้องเป็นอย่างนั้น
ทีนี้กิ่ง
ครับ
กิ่งกิ่งซอยกิ่งเขาเรียกว่ากิ่งอะไรนี่เขาเรียกว่าจะแต่งพอดี ก็มี ผู้ผู้ประสบการณ์นะ
ครับ
พวกก็ว่าไม่ต้องเอาออกก็ได้
ครับ
ไปเตรียมเดือนกันยาก็ได้เขาว่านะ
อ่าอ่าใช่ตอนตอนนี้ให้เขาบำรุงต้น
ใช่
อ่าทางหาอาหารเลี้ยงต้นก่อน
เออ
เออนั่นแหละพอใกล้ๆปุ๊บเราค่อยแต่ง
ใช่ครับ
ค่อยแต่งแค่แต่งพวกเล็กๆน้อยๆอ่าแต่งทีเดียวเลยนั่นแหละตอนนี้เอาเหมือนกับเครื่องครัวเครื่องครัว
แต่งทีเดียวเลยเนาะ
บำรุงอาหารบำรุงต้น <laughs> ให้
<laughs>
ให้สมบูรณ์
ให้มันได้ก่อน
ครับ
เออ
<laughs>
ทีนี้ไอ้จะว่ามันหนาหนาผมดูมันมันไม่หนาหรอกแต่ถ้าเอาใบออกมันไม่หนาหรอกมันจะโล่งอยู่หรอก
นี่ อ่า ไม่หนาใช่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 
เนาะผมก็แต่งผมแต่งจริงๆด้วย
อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาก็แต่งแล้วเราก็แต่ง
ครับ
เขาให้ใบมันมีเงาเนาะมันก็จะสะท้อนแสง
ครับใช่ต้องต้องต้องให้เงา
นั่นแหละต้องใช้ตัวนี้แหละอย่าง
เข้า
นี่เนี่ยตัวตัวตัวนี้แหละ
เดียวละ ครับ
รับรองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูเลย
ครับใช้ตัวนี้อย่างเดียว
แค่ ฉีดเราเราฉีดไปสักสองสามครั้งก็จะเห็นเห็นผลละ
ครับ
เห็นผลแล้วว่ามันเอ๊ะมันมีความแตกต่างใบมันจะออกมันเขียวขนาดไหนเออนั่นแหละ
เออ
เนาะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าจะฉีดก็ให้มันเป็นใบอ่อนก็เลยฉีดลงเลยใช่ไหม
ใช่ ฉีดได้เลย
มันใบอ่อนอย่างนั้น
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะทำจะทำให้ใบแก่เร็ว
จะทำจะใบแก่เลย
เออนั่นแหละ
นั่นแหละเขาจะทำให้ใบแก่เร็ว
ต้องต้องต้องการอย่างนี้แหละ
นี่แหละจะทำให้ใบแก่เร็ว ครับเพราะว่า
จริงจริงจริงเนี่ยผมว่าจะ วิ่งฉีดเอาแต่ละต้นแต่ละต้นให้มันให้มันให้มันพร้อมกันน่ะนะ
ครับครับ
แต่อย่างต้นนี้เราก็ไปฉีดยาให้ให้มัน เอ่อ ทำใบให้แก่
ครับ ฮะ
นั่นนะ
ฮะ
ครับ
เขาจะเร่งเขาจะเร่งจะทำให้ใบใบแก่แก่เร็วแล้วก็ พวกไอ้พวกแมลงพวกอะไรมันมันชอบใบอ่อน
อืม ใช่ใช่แน่นอนแล้ว
ตัวตัวนี้แหละพอมันทำให้แก่เร็วปุ๊บ พวกแมลงมันก็ไม่มารบกวน
เออ
เออพวกเพี้ยพวกอะไรไม่มารบกวนนั่นแหละครับ
ใช่ ครับ
อ่าสำหรับวันนี้โอ้ต้องต้องขอขอบคุณ คุณลุงคุณป้านะคุณลุง
ครับชูศักดิ์คุณลุงชูศักดิ์เทาสิริ
บอกชื่อ อ่าคุณลุงชูศักดิ์เนาะ อ่าคุณป้า
อ่ามามายายวันนี้ยาย
อ่าคุณป้ามามาเย็นมาจ้ามาคุยว่า
มายายป้ามามา
เดี๋ยวหน่อยkita
<laughs> ไม่ไป
มัน
berada หน่อย
อ่า
อ๋อ
เออ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
อ่าชื่อบอกบอกที่อีกทีนะ
แบะแบะแบะหักกล้องเขาหักกล้องเออ
เออ เออหากล้องหากล้อง
ยายสำลี
คุณยายสำลี
เทาสิริ
จ้า
ครับพรสิริเนาะ
เออ ครับ
ครับ
ถึงเป็นเจ้าของสวน
อ่านี่เจ้าของสวนตัวจริงเลยนะ
ตัวจริงเลยของแท้เลย
<laughs> อันนี้นี่เป็นผู้จัดการใหญ่
อ่ะอันอันนี้เป็น <laughs>
<laughs> อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนเขาอยากจะมาชมสวนเนาะเขาดูยูทูบ
ก็ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับมามามาชมได้เนาะ
ก็มาได้ได้ครับได้
เออมาเขาเขาจะขอเบอร์โทรศัพท์เผื่อเขาโทรมาคุย
ครับได้
อ่าขอเบอร์เบอร์ครับขอเบอร์
เอ่อ เบอร์ผมก็มีเอ่อ
ครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ครับ
สองหกสอง
สองหกสอง
ครับ
ห้าเจ็ดห้าสาม
ห้าเจ็ดห้าสาม
อ่าครับนะครับเบอร์เบอร์เบอร์นี้เลยนะครับโทรมาคุยได้
ครับ ครับ
นะครับ
ได้ครับ
มาปรึกษาได้ว่าเออต้นเออทำไมต้นสวยนะมีอย่างงู้นอย่างนี้มาใช้อะไรบ้างอะไรบ้างนะดูแลยังไง
อ่า เออ ครับ ครับ
เนาะเผื่อเขา
ครับผม
เขาโอ้น่าเป็นตัวอย่าง
ครับ
เผื่อเผื่อเขามีโอกาสมาเที่ยวทั้งแถวนี้เขามีมา
ก็ก็ผมบอกว่าผมจะเน้นพวก
อ่าอินทรีย์ครับเราจะไม่ใช้สารเคมีเนาะ
อินทรีย์มากอินทรีย์เป็นเป็นหลักเลย ครับน้อย
เราจะเน้นอินทรีย์เคมีเนี่ยจะน้อยที่สุดเนาะพูดถึงอ่า
น้อยมากครับ น้อยมาก ครับ
แล้วมาตัวนี้นะยิ่งเป็นโปรตีนอะมิโน
ครับ
โปรตีนอะมิ
อันนี้ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่
นะนี่ตัวนี้ใช้ได้เลย
ครับ
นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วเราอยากจะได้ไอ้ตัวเนี้ยตัว RD สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อาร์ดีสอง
เออ
นะครับ
ห้าห้าหนึ่ง
ครับตัวของดร.กร สุขเกษมนะครับ
ครับ
นี่แหละครับ โทรโทรหาผมได้โทรหาผมนะครับ เบอร์ศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่งผมณัฐวุฒินะฮะผมจะคอยติดตาม ลูกค้าหรือว่าตามสวนต่างๆที่ที่ที่ใช้ใช้นี่ปุ๊บผมก็จะรีบ
ครับ
ไป ไปคุยไปดูไปตั้งแต่เริ่ม เริ่มใช้หรือก่อนแล้วก็หลังใช้เดี๋ยวผมจะติดตามผมตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ อ่า
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา